ใครที่กำลังมองหาแนวทางสู่ความสำเร็จในระดับจิตวิญญาณ มี 5 แนวคิดในการยกระดับชีวิตจากภายใน อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องปรึกษาคนที่มีกรอบความคิดที่กว้างกว่าเรา และระดับพลังงานชีวิตที่มีอยู่คลื่นความถี่ที่สูงกว่า เพื่อสร้างแรงจูงใจในการลงมือทำของเราค่ะ และข้อ 2 ค่ะ หลีกเลี่ยงคนที่มีคลื่นความถี่ต่ำ เพราะเขาจะคอยบั่นทอนความรู้สึกของเราทำให้หมดกำลังใจในการลงมือทำค่ะ ข้อ 3 ค่ะ จัดระเบียบความคิดและจัดเรียงลำดับขั้นตอนให้ชัดเจน จะได้ลงมือทำได้อย่างง่ายๆค่ะ อย่างที่ 4 ค่ะ จัดการกับขยะความคิดของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องรู้หมดทุกเรื่อง เมื่อไร้แรงต้าน ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ และอย่างสุดท้ายอย่างที่ 5 ตัดสินใจลงมือทำทันที ในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมนะคะ หรือรอคำอนุมัติจากใคร เมื่อเราพร้อมจงลงมือทำเลยค่ะ